สนับสนุนโดย Up to You อัพสุดไม่ฉุดฟิลแพ็กเกจเสริมรูปแบบใหม่จาก True ห้า จี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เศรษฐกิจ Insight นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีค่ะ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาติดตามเรื่องราวของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยนะคะ เจอกัน สาม เวลาด้วยกันค่ะ แปดโมงเช้า บ่ายสองโมง และเที่ยงคืน คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน แอนโทวีรัตน์ จิรดิลกค่ะ
อยู่กับผมมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับคุณผู้ชมกำลังติดตามรายการผ่านทาง True ไอ ดี Application ผ่านทาง Facebook Fanpage ที เอ็น เอ็น Live ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยครับที่ YouTube Channel ที เอ็น เอ็น Online คุณผู้ชมคุณทวิรัตน์ครับตอนนี้เรามาคุยเรื่องใหญ่ที่สุดของระบบเศรษฐกิจการเงินวิกฤตศรัทธาที่เกิดกับสถาบันการเงินของสหรัฐอเมริกาณขณะนี้ทำให้คนไทยเราที่ติดตามข่าวเศรษฐกิจตั้งคำถามว่าแล้วเงินฝากของคนไทยในปัจจุบันที่มีสถาบันคุ้มครองเงินฝากดูแลอยู่ยังปลอดภัยดีหรือไม่อย่างไรวันนี้มีตัวเลขมาเล่าให้ฟังและต่อสายพูดคุยกับผู้บริหารของสถาบันคุ้มครองเงินฝากด้วยครับ
ค่ะประเด็นที่คุยกันช่วงนี้ยังคงเป็นประเด็นของธนาคารนะคะส่องไปที่ประเทศจีนกันหน่อยค่ะล่าสุดทางด้านของ Moody's นะคะก็คงอันดับมุมมองนะคะที่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจีนถูกปรับจากมีเสถียรภาพเป็นเชิงลบตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเลยเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจของจีนที่มีมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ค่อนข้างที่จะเข้มข้นรวมถึงภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ฟื้นตัวช้าก็ทำให้การฟื้นตัวของภาคธนาคารเนี่ยมีอุปสรรคมากมายมารอบนี้ค่ะก็ยังคงมุมมองเดิมนะคะหลังจากที่ปรับเป็นเชิงลบตั้งแต่พฤศจิกายนเชิงลบค่ะที่มีต่อภาคภาคของธนาคารจีนเนื่องจากการปรับตัวมีความท้าทายทั้งต่อผู้ปล่อยกู้และผู้กู้นะคะท่ามกลางมาตรการคุมเข้มโควิดที่เพิ่งจะยุติไปซึ่งส่งผลต่อคุณภาพสินทรัพย์และความสามารถในการทำกำไรช่วง สิบสองถึงสิบแปด เดือนข้างหน้าเศรษฐกิจของจีนเนี่ยพลาดเป้าหมายการเติบโตปีที่แล้วนะคะเพราะว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงการชะลอตัวอย่างยาวนานของภาคอสังหาริมทรัพย์แม้ว่าทางการจีนจะยุติการควบคุมโควิดอย่างเข้มงวดไปเมื่อต้นเดือนธันวาคมแต่ว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างล่าช้าค่ะมูดี้เนี่ยได้ปรับมุมมองภาคธนาคารจีนนะคะสู่เชิงลบจากมีเสถียรภาพตั้งแต่พฤศจิกายนอย่างที่เรียนกันไปเพราะว่าบรรยากาศในการดำเนินธุรกิจเนี่ยแย่ลงรวมถึงคุณภาพสินทรัพย์ความสามารถในการทำกำไรก็ลดลงขณะที่คุณฝูหลิงฮุยค่ะโฆษกสำนักงานสถิติของจีนก็บอกว่าการระบาดของโควิดสร้างความเสียหายต่องบดุลของบริษัทและสถานะการเงินของประชาชนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาซึ่งก็ต้องใช้เวลา แม้ว่าเศรษฐกิจโดยรวมกำลังฟื้นตัวก็ตาม นักวิเคราะห์ของ Moody ก็บอกว่าคุณภาพสินทรัพย์ของธนาคารจีนเนี่ยเผชิญกับความเสี่ยงจากหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล แม้ว่าหนี้เสียเหล่านี้จะไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่ว่าสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจทำให้ผู้ปล่อยกู้และผู้กู้หาแหล่งที่มาของการเติบโตใหม่ๆได้ยากขึ้น การเกิดขึ้นของ เอ็น พี แอล ใหม่ๆ น่าจะยังคงสูงท่ามกลางความท้าทายในการปรับตัว ซึ่ง Moody ก็คาดว่าธนาคารต่างๆเนี่ยจะสามารถกำจัดหนี้เสียได้อย่างต่อเนื่องในช่วง สิบสองถึงสิบแปด เดือนข้างหน้า เพื่อรักษาสัดส่วน เอ็น พี แอล ให้คงที่นะคะ ระดับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดหกสาม ในรายงานก็ระบุค่ะว่าสินทรัพย์ของธนาคารจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบจุดแปด ในปีที่แล้วก็สูงกว่าร้อยละ แปดจุดหก ในปี หกสี่ แล้วก็คาดว่าสินเชื่อจะเพิ่มขึ้นในช่วง สิบสองถึงสิบแปด เดือนข้างหน้าเพื่อตอบสนองที่ทางการเนี่ยเรียกร้องให้มีการจัดหาเงินทุนเพิ่มเติมเมื่อกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามค่ะนักวิเคราะห์ก็มองนะคะว่าน่าจะยังมีข้อจำกัดเกี่ยวกับผลกำไรของธนาคาร เพราะว่าอัตราผลตอบแทนสินทรัพย์ก็ลดลง ขณะที่เงินทุนของธนาคารจีนตอนนี้ถ้าสำรวจไปยังคงมีเสถียรภาพนะคะและมีสภาพคล่องอย่างเพียงพอค่ะ
ช่วงนี้ไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีเลยนะครับสำหรับกลุ่มธุรกิจธนาคารท่ามกลางความเชื่อมั่นที่สั่นคลอนครับและถ้าไปดูตลาดหุ้นในเอเชียเช้าวันนี้ตลาดหุ้นนิเคอีของญี่ปุ่นครับวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเช้ากลายเป็นว่าตลาดนิเคอีติดลบไปมากกว่า หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นของออสเตรเลียติดลบไป หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาดคอสปีของเกาหลีใต้ติดลบไปมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับพักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาคุยกันเรื่องเงินฝากกันต่อ ต่อสายพูดคุยกับสถาบันคุ้มครองเงินฝากว่าทุกวันนี้เงินฝากคนไทยยังปลอดภัยหรือไม่ติดตามช่วงหน้าครับ
มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี และเครือข่ายองค์กรเอกชนพันธมิตร จัดงาน School Partner Online Workshop สองพันยี่สิบสาม การอบรมโครงการผู้นำเพื่อการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำรุ่นใหม่ ให้กับพนักงานจิตอาสากว่า หนึ่งพัน คน จาก สี่สิบเจ็ด องค์กรเอกชน ที่เข้ามาเป็น School Partner รุ่นที่ สี่ ร่วมยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย และเป้าหมายในการสร้างเด็กดีมีความสามารถในอนาคต โดยได้รับเกียรติจากพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรี และประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มูลนิธิ เป็นประธานเปิดการอบรม
ชอบโครงการนี้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการประชุมวันนี้ให้เต็มที่
ในงานนี้ School Partner ยังได้เรียนรู้ประสบการณ์ตรงจากคณะผู้บริหารระดับสูง และผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิที่มาร่วมเสวนาแบ่งปันองค์ความรู้ในการเป็นผู้นำรุ่นใหม่ยุคดิจิทัล พร้อมด้วยหลักสูตร training เพิ่มศักยภาพความเป็นผู้นำจากผู้เชี่ยวชาญ เตรียมความพร้อมให้ School Partner ก้าวไปเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับผู้อำนวยการโรงเรียน และร่วมมือกันสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับการศึกษาไทย
ที่เขาบอกว่าฟังถามสะท้อนปัญหาของเขาอย่างแท้จริงเห็นปัญหาอย่างจริงๆเขาก็จะเปิดใจให้เราได้อย่างจริงๆเหมือนเราได้เรียนรู้แนวทางในการทำงานร่วมกับทางโรงเรียนอื่นๆแล้วก็เป็นแนวทางที่เราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการทำงานของเราร่วมกับทางโรงเรียนได้ด้วยค่ะ
ทั้งนี้ที่ผ่านมา School Partner ได้รับการอบรมพัฒนาทักษะในด้านต่างๆแล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ดูแลกว่า ห้าพัน โรงเรียนทั่วประเทศ ช่วยให้มูลนิธิสามารถพัฒนาศักยภาพบุคลากร และส่งเสริมคุณภาพการศึกษาให้นักเรียน จนถึงปัจจุบันแล้วกว่า สองจุดสาม ล้านคน พลังความร่วมมือจากผู้นำรุ่นใหม่ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทยของเราให้ยั่งยืน มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี
พูดถึงสินค้าตรางูมีมาอย่างยาวนาน การแข่งขันในตลาดนี้ก็ถือว่าโอ้ค่อนข้างที่จะหนักหนาเหมือนกัน
ไม่มีสินค้าหรือบริการใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นมาแล้วไม่มีคุณภาพแล้วอยู่รอดได้ในระยะยาว
แต่ด้วยพันธกิจของทางพี่บอยนะครับที่มีความตั้งใจในการที่จะทำตรางูให้เป็น global brand
ตลาดโลกมีตั้ง เจ็ดพัน ล้านคนเนาะ
ครับ
ตลาดเมืองไทยยังไม่ถึงเจ็ดสิบล้านเลยเพื่อจะตอบว่าวิสัยทัศน์เป็นอย่างไรเนี่ยนั่นเลยคือความฝันเลยนะคืออยากเป็น global brand
กลับมาติดตามกันต่อนะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาค่ะหลายคนกังวลใจนะคะกับภาวะที่เงินไหลออกจากธนาคารอย่างรวดเร็ว หรือที่เรียกว่า bank run นะคะต้องสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมา คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าตอนที่เกิดเหตุกับ เอส วี บี เนี่ยนะคะ Silicon Valley Bank เนี่ยลูกค้าแบงก์แห่ถอนเงินถ้าเทียบนะคะคำนวณเป็นวินาทีแล้วเนี่ยคนแห่ถอนเงิน ห้าแสน ดอลลาร์ต่อวินาที ในภาวะที่อะไรๆที่มันรวดเร็วปัจจุบันคนก็แห่ถอนเร็วกลับมาดูบ้านเรากันหน่อยสถานการณ์แบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นกับบ้านเรามากน้อยแค่ไหน การคุ้มครองเงินฝากเป็นอย่างไร เดี๋ยวต่อสายกันแต่ว่าก่อนอื่นให้คุณมนชัยเล่าให้ฟังค่ะ
เป็นประเด็นสำคัญที่รายการเศรษฐกิจ Insight ต้องการนำเสนอนะครับ เงินทองว่าหายากแล้ว แล้วใครจะคุ้มครองเงินฝากของเราถ้าเกิดกรณีที่ไม่แน่นอนแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ กรณีที่เกิดขึ้นกับ Silicon Valley Bank ทำให้เราเห็นสัจธรรมทีเดียวในวงการธุรกิจนะครับว่าธุรกิจที่สร้างมากว่า สี่ ทศวรรษ สามารถล้มคลืนภายในระยะเวลาเพียงแค่ สองสาม วันเท่านั้นเอง มาดูที่เรื่องเงินฝากของคนไทยเรา มองไปที่สหรัฐอเมริกาณขณะนี้นะครับ จากไทยกับสหรัฐอเมริกาตัวเลขมันสอดคล้องกันไหมสัดส่วนเป็นอย่างไรวันนี้รายการเราจะต่อสายคุยกับสถาบันคุ้มครองเงินฝากเพื่อถามกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นอกจากประเด็นที่เรารับรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเราได้รับการคุ้มครองเงินฝากไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งสถาบันการเงินต่อคนแต่รายละเอียดและเนื้อในเป็นอย่างไรกองทุนพอหรือไม่เดี๋ยววันนี้คุยกันนะครับดูจากกราฟิกแรกกันก่อนครับคุณผู้ชมครับ จากกราฟิกแรกนี้นะครับเราจะเห็นสหรัฐอเมริกา ออกมาจัดการอย่างรวดเร็วทางการเขาเรื่องของสถาบันการเงินเศรษฐกิจการเงินเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมทันทีที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเราก็จะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาและก็ธนาคารกลางกระโดดออกมาทำสิ่งที่เรียกว่านอกตำราไม่เคยมีใครเคยพบเคยเจอมาก่อนหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราพบกันอยู่แล้วว่ามนุษย์นั้นทางเศรษฐศาสตร์มีหลักคิดที่สมเหตุสมผลหรือว่า rational จะเอาเงินไปฝากกับใครให้ใครไปกู้ก็ต้องดูนโยบายของเขาดังนั้นเพดานของการคุ้มครองเงินฝากก็จะเป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดก็คือไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อคนแต่มาวันนี้เนี่ยจะเป็นระเบิดลูกใหญ่แล้วทางการสหรัฐก็รีบเข้าไปจัดการณตอนนี้ถ้าไปดูจากแบงค์ที่ปิดก่อนนะครับใน Silicon Valley Bank หรือว่า เอส วี บี เงินฝากทั้งก้อนมีมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่ Signature Bank ครับมีเงินฝากมากกว่า แปดหมื่นแปดพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐสองธนาคารนี้เป็นธนาคารสำคัญที่บรรดาสตาร์ทอัพบริษัทที่เป็น Venture Capital หรือว่ากลุ่มทุนทั้งหลายเอาเงินไปฝากไว้มาวันนี้สตาร์ทอัพที่อยู่ใน Silicon Valley ต่างเริ่มหวาดหวั่นแล้วครับว่าจะมีเงินจ่ายพนักงานหรือเปล่าแม้ทางธนาคารกลางสหรัฐจะบอกว่ายังมีรัฐบาลสหรัฐโดยประธานาธิบดีโจไบเดนจะเข้าไปจัดการอย่างเบ็ดเสร็จแล้วนะครับทีนี้ถ้าไปดูใน เอฟ ดี ไอ ซี ก็คือบรรษัทประกันเงินฝากมีเงินอยู่เท่าไหร่มีมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดแบบคณิตศาสตร์ง่ายๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าทั้งก้อนที่มีจะไปครอบคลุมกับเงินฝากทั้งหมดของสองแบงก์นี้ก็ยังไม่พอก็เลยมีมาตรการในการหาเงินเข้าไปเพื่อที่จะให้กองทุนอยู่ได้มันก็เลยเกิดเหตุความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นกับสถาบันการเงินณตอนนี้ดูจากกราฟิกถัดไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏการแห่ถอนเงินในปัจจุบันมีคนกล่าวไว้นะครับว่าปัญหาที่น่ากลัวที่สุดของธุรกิจธนาคารก็คือคนไม่ไว้เนื้อเชื่อใจครับเรื่อง trust หรือว่าความไว้วางใจคำพูดนี้ในแบงค์ทุกคนพูดทุกยุคทุกสมัยนะครับถ้าคนไม่มั่นใจว่าเงินตัวเองจะปลอดภัยอีกต่อไปจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือ bank run ครับกลายเป็นว่า เก้า มีนาคมที่ผ่านมาลูกค้าต่างๆโดยเฉพาะนักลงทุนรายใหญ่นี่แหละครับคนที่เอาเงินไปฝากไว้จำนวนมากถอนเงินถึง สี่หมื่นสองพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐในวันเดียวนะครับ ต้องเน้นย้ำว่านี่คือตัวเลขในวันเดียว เท่ากับ หนึ่ง วินาทีมีธุรกรรมที่เกิดขึ้นประมาณ ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ ไหลออกจากธนาคารไปเรื่อยๆ สุดท้ายเงินไม่พอครับ ก็จะต้องเร่งระดมทุนมากกว่า สองพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดเลือดไหลได้นะครับ แล้วก็จะต้องปิดตัวลง แล้วถูกเข้าไปจัดการแบบนี้ ขณะเดียวกันถ้าไปเปรียบเทียบกับยุค Hamburger Crisis หรือว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ที่เป็นวิกฤตการณ์ทางการเงินเมื่อ สิบ กว่าปีก่อน ณ ตอนนั้นทาง Washington Mutual นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เล็กกว่าเยอะต้องใช้เวลา สิบ วันกว่าเงินจะไหลออกไปเท่านี้ แต่ตอนนี้ยุคดิจิตอลทุกอย่างไปไวเหลือเกินครับ ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ มาดูที่การค้ำประกันเงินฝากของไทยปัจจุบันสถาบันคุ้มครองเงินฝาก มีเงินเกือบเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทด้วยกัน แล้วหนึ่งคนก็คือคุณผู้ชมและผมนะครับไปฝากเงินไว้กับสถาบันการเงินไหน คุ้มครองต่อคนไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทต่อสถาบันการเงิน แล้วปัจจุบันมีผู้ฝากที่ได้รับความคุ้มครองมากกว่า เก้าสิบ ล้านราย เงินฝากที่ได้รับความคุ้มครองตอนนี้ครอบคลุมแล้วนะครับ มากกว่า สิบหก ล้านล้านบาท ขณะที่ถ้าไปดูสัดส่วนครับ คนที่มีเงินฝากไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท คิดเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีเงินฝากทั้งหมด ดังนั้นนะตอนนี้ถ้าดูข้อมูลจากที่แบงก์ชาติจากทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากก็คือคนไทยเกือบจะทั้งหมดก็ได้รับการคุ้มครองสำหรับเงินฝาก ทีนี้มองกลับมาที่ประเทศไทยเราเทียบกับสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างไร คงจะต้องต่อสายพูดคุยกับสถาบันคุ้มครองเงินฝากเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ คุณทรงพลชีวปัญญาโรจน์ค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันคุ้มครองเงินฝากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณมนรัตน์คุณทวีชัยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องเรียนถามอย่างนี้นะคะ ในมุมมองของหลายๆคนเนี่ยเขากังวลใจค่ะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับธนาคารในต่างประเทศอาจจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยได้หรือเปล่านะคะถ้าหากว่าประเมินสถานการณ์ไทยกับสหรัฐเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างในภาคของธนาคารค่ะ
ครับผมผมคิดว่าในแต่ละสถานการณ์ครับอย่างที่เราพอพอทราบกันในช่วงที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นในอเมริกาเริ่มต้นก่อนนะครับแล้วก็เมื่อเมื่อวานนี้เองเนี่ยก็มีการพูดถึงในส่วนของตัวที่เป็นทางด้านของ ยุโรปนะครับผมเรียนว่าแต่ละปัญหาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละปัญหาเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ในการเริ่มต้นของปัญหาเนี่ยก็มีจุด สาเหตุคนละแบบนะครับในส่วนของอเมริกาเองเนี่ยที่เราที่เราดูเนี่ยก็คือจะเป็นปัญหาของการบริหารจัดการ ของธนาคารอยู่สองแห่งถึงสามแห่งนะครับแล้วก็แต่ละธนาคารมีผลกระทบที่ที่คนละแบบกันทีนี้มาเป็นของทางยุโรปเองเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้ของเครดิตสวิสเองเนี่ยปัญหาที่มีเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเฉพาะเรื่องเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องของการปล่อยสินเชื่อกับเรื่องของการดำเนินการของทางธนาคารเองทีนี้ถ้าแบบว่าเราย้อนกลับมาดูเนี่ยในทั้งยุโรปในอเมริกาเองแล้วก็ของในประเทศไทยผมคิดว่าสถานการณ์ตั้งแต่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะมีความไม่เหมือนกันเนี่ยอยู่พอสมควรนะครับซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนี้เนี่ยอพอเราเปรียบเทียบแล้วผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เรา ต้องต้องดำเนินการกันช่วงนี้เลยจริงๆครับจริงๆคือต้องตั้งสติกันให้ดีแล้วก็
อืม
ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีอยู่เยอะพอสมควร ในหลายๆมิติแล้วก็ในข่าวที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ยเราต้องพิจารณากันให้ดีครับว่าต้นเหตุของการเกิดของแต่ละที่เนี่ยมีปัญหาในในการเกิดได้อย่างไรครับ
ครับคุณทรงพลครับถ้าอย่างนั้นมองกลับมาที่ประเทศไทยสำหรับกลไกในการค้ำประกันเงินฝากของสถาบันคุ้มครองเงินฝากนี้นะครับทำงานอย่างไรกรณีที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆคุ้มครองหนึ่งล้านบาทประชาชนจะไปเรียกร้องเงินเอาจากใครฝากเล่าถึงกระบวนการของสถาบันให้หน่อยครับ
ครับสำหรับประเทศไทยอย่างที่ทาง คุณ เราเราทราบกันมานะครับก็คือว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการคุ้มครองเงินฝากของเราเนี่ยโดยหลักการเราคุ้มครองผู้ฝากที่เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วเราจากที่การดำเนินการของในประเทศไทยนี้เนี่ยเราคุ้มครองดูแลผู้ฝากเงินเนี่ยเกินกว่าร้อยละเก้าสิบนะครับในถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาขึ้นจริงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเครื่องมืออยู่หลายๆเครื่องมือ ซึ่งในเครื่องมือของ การคุ้มครองผู้ฝากเงินของสถาบันคุ้มครองเงินฝากนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในการในเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาสถาบันการเงินนะครับซึ่งอาจจะถูกใช้หากมีปัญหาขึ้นนะครับซึ่งทางการเองทางแบงก์ชาติเองเนี่ยมีเครื่องมือหลายๆเครื่องมือในการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสภาพคล่องนะครับหรือการ ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆในสถาบันการเงินนั้นๆนะครับในส่วนของถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาขึ้นจริงผู้ฝากเงินไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราเองเนี่ยก็มีวิธีการในการที่จะคุ้มครองซึ่งภายในสามสิบวันเนี่ย เงินที่ท่านฝากเอาไว้เนี่ยภายใต้วงเงินคุ้มครองก็จะมี การนำเงินเหล่านี้เนี่ยเข้าบัญชีให้ผ่านพร้อมเพย์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นแนวทางที่ดำเนินการผมเรียนว่าเราอาจจะต้อง ผมยังไม่อยากให้มองไปไปไกลถึงขนาดที่ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในต่างประเทศปัจจุบันเนี่ยเป็นปัญหาสังเกตดูเนี่ยทั้งสองส่วนก็คือในส่วนของอเมริกาเองกับส่วนของทางด้านของยุโรปเองนี้เนี่ยปัญหาไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องกันแล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันนะครับเป็นปัญหาเฉพาะของแต่ละประเทศซึ่งถ้าเกิดเรากลับมาดูในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ย ฐานะทางเศรษฐกิจเราก่อนตั้งแต่ที่เราเกิดโควิดเป็นต้นมาเนี่ยเรามีการปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเรามีนักท่องเที่ยวเรามีรายได้เยอะขึ้นแล้วก็โครงสร้างของธนาคารพาณิชย์ไทยในการให้สินเชื่อก็ดีกว่าธนาคารพาณิชย์ในต่างประเทศค่อนข้างเยอะผมขออนุญาตลองลองมองมองดูด้วยกันไวๆนะครับอย่างในส่วนของ เอส วี บี Bank เนี่ยสัดส่วนที่เขาปล่อยสินเชื่ออยู่เพียงแค่ไม่ถึงร้อยละห้าสิบ ของตัวเงินฝากที่เกิดขึ้นทั้งหมดเราเรียกกันว่า loan to deposit ratio นะฮะแต่ว่าของไทยเองเนี่ย loan to deposit ratio เนี่ยสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เรารายได้ของธนาคารพาณิชย์ไทย ก็ได้มาจากการให้สินเชื่อในส่วนของลูกค้าซึ่งเป็นผู้ประกอบการจริงแล้วก็ดำเนินการธุรกิจจริงนะครับซึ่งในในความเชื่อมั่นในเรื่องของการให้ได้มาซึ่งรายรับ ในอนาคตกลับมาในเรื่องของผลของการปล่อยสินเชื่อไปแล้วเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงน้อยกว่าการดำเนินการในส่วนของธนาคารพาณิชย์ในต่างประเทศค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยโครงสร้างของการประกอบธุรกิจของธนาคารในประเทศไทยเอง แล้วก็การดำเนินการของธนาคารในประเทศไทยเองเนี่ยมีความแตกต่างกันจากธนาคารต่างประเทศอย่างอย่างอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่ากังวลมากเลยครับผมผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยความต่อเนื่องในเรื่องของการดำเนินการในต่างประเทศในทั้งในสวิสแล้วก็ทั้งใน
ครับ
ยุโรปในอเมริกาเองเนี่ยไม่ได้มีความต่อเนื่องกับในประเทศไทยครับ
ค่ะพูดง่ายว่าตอนนี้ต้องตั้งสตินะคะเราเปรียบเทียบให้ชัดเจนว่าของเรากับต่างประเทศนี้ไม่เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจนะคะเชื่อว่าหลายท่านก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้เงินของกองทุนสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยมีเพียงพอไหมกับยอดที่คนฝากเงินทั้งหมดเนี่ยนะคะหลายคนอยากจะรู้ว่ามันพอหรือเปล่า
เราเงินเรามีมีมีพอมีมีมีเยอะเลยนะครับมีเรามีอยู่หนึ่งแสนเกือบหนึ่งแสนสี่หมื่นล้าน ปกติแล้วเนี่ยสถาบันการเงินโดยทั่วไปเนี่ยเราเราจะต้องบอกว่า จะไม่ได้มีปัญหาสถาบันการเงินที่เป็นหลายๆแห่งนะครับในส่วนของสถาบันการเงินอาจจะมีถ้ามีปัญหาจริงนะครับในตามหลักการแล้วก็คืออาจจะไม่เกินสองแห่งนะครับในการในการดำเนินการซึ่งของประเทศไทยเองเนี่ยผมเชื่อว่าในปัจจุบันเองไม่มีปัญหาแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแรงของธนาคารในประเทศไทยเองเนี่ยก็แข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินของเราที่เรามีเนี่ยเพียงพอครับแล้วก็เราบริหารเงินของเราด้วย ด้วยด้วยการให้ได้มาซึ่งสภาพคล่องให้ไวที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยหากเกิดปัญหาขึ้นจริงหน่วยงานที่ดูแลมีทั้งกระทรวงการคลังมีทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็มีทั้งสถาบันคุ้มครองเงินฝากเราทั้งสามหน่วยงานนี้เนี่ยก็จะร่วมมือกันอย่าง เข้มแข็งนะครับแล้วก็รวดเร็วในเรื่องของการดำเนินการไม่ต้องกังวลครับ
ครับ ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณทรงพลครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับนี่คือคุณทรงพลครับจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากให้ข้อมูลที่น่าสนใจทีเดียวนะครับก็คือคนไทยเราอย่าเพิ่งตกอกตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่เกิดกับสถาบันการเงินในสหรัฐอเมริกาในยุโรปก็คือเครดิตสวิสณขณะนี้มีความเฉพาะตัวของแต่ละที่ไม่ได้เกี่ยวโยงกันแล้วมองกลับมาที่ประเทศไทยสถานะทางการเงินของสถาบันการเงินไทยยังแข็งแกร่งดีและส่วนที่สำคัญก็คือณตอนนี้เงินกองทุนแสนกว่าล้านบาทของสถาบันคุ้มครองเงินฝากยังแข็งแกร่งเพียงพอในการรับมือกับปัญหาครับ พักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามเศรษฐกิจ Insight กันต่อครับ
เรื่องดีๆทั่วไทยดีดีจะพาลงใต้ไปล่องแพกินปูดูเขา ชมเกาะรูปหัวใจกันที่ชุมชนบ้านน้ำราบจังหวัดตรัง ชี้ช่องทางทำเงินกับไอเดียสุดล้ำ เปิดฟาร์มเห็ดร้อนเย็นเพิ่มความหลากหลายด้วยจับเงินหมื่น ห้ามพลาดเช้าวันพฤหัสบดีนี้เวลาดี เก้าโมงตรง
สมบัติล้ำค่า
ภาพส่วนอูย่งซือเจียนที่ไทเปถูกขโมยไปเมื่อคืนนี้
ที่ใครต่างก็แย่งชิง
ภาพเซิงซานที่อยู่หางโจวจะเป็นเป้าหมายต่อไปของพวกมัน
แต่หากคิดอยากครอบครอง
อะไรที่ผมต้องการ ใครก็แตะต้องไม่ได้
ก็ต้องลองดูกันสักตั้ง พบหลิวเต๋อหัว กับภารกิจสุดระทึก
ลงมือโดยพลการ รู้ไหมผลจะเป็นยังไง
ไม่มีเวลาแล้วเอาภาพกลับมาสำคัญกว่า
คนคมล่าคมสวิช วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม ยี่สิบนาฬิกาทาง True Chinese Mall True Vision ช่อง หนึ่งสี่ศูนย์ และ สองสองห้า ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียวสมัครทางออนไลน์สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สาม หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ตลาดหุ้นไทย rebound กลับหลังปัจจัยลบต่างประเทศเริ่มคลี่คลาย โบรกเชียร์เป็นจังหวะเข้าสะสมหุ้น เหตุราคายังอยู่ในโซนถูก บวกกับหลายปัจจัยเชิงบวกในประเทศ ล้วนเป็นแรงส่งให้ SET Index มีลุ้นไปถึงเป้า หนึ่งพันแปดร้อย จุดได้ ติดตามพร้อมวิเคราะห์สัญญาณลงทุนในทุกมิติ ทั้งในแง่ความเสี่ยงและโอกาส กับกูรูจากหลักทรัพย์กสิกรไทย ในรายการ ที เอ็น เอ็น ชั่วโมงทำเงินพฤหัสบดีนี้ เก้านาฬิกาสามสิบนาที
มาติดตามความคืบหน้าของตลาดหลักทรัพย์กันหน่อยนะคะล่าสุดจัดทำรายงาน อี เอส จี Impact Assessment Report นะคะหรือ ที เอส เอส ไอ สองพันยี่สิบสอง เป็นการรวบรวมข้อมูลค่ะการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนนะคะที่สร้างผลลัพธ์เชิงบวกต่อผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียรอบด้านด้วยกันนะคะอย่างเป็นรูปธรรมมุ่งมั่นทางด้านของ อี เอส จี นะคะก็คือทางด้านของสิ่งแวดล้อมสังคมบริษัทพิบาลทีนี้ไปเจาะในด้านของสิ่งแวดล้อมค่ะพบว่ามีการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องจักรใช้ไฟฟ้าน้อยลงนะคะกว่า หนึ่งหมื่น ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงใช้พลังงานหมุนเวียน สองแสนสี่หมื่นแปดพัน กว่าล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง ปริมาณน้ำลดลงแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่กว่า สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกว่า สิบห้า ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์นะคะด้านสังคมให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชนตามแนวทางสากล ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชน สังคม จากโครงการส่งเสริมด้านการเกษตร อาชีพนะคะ แก่ชุมชนผู้พิการผู้ด้อยโอกาส ด้านบรรษัทภิบาลและเศรษฐกิจค่ะก็ร่วมสร้างวัฒนธรรมความโปร่งใสและตรวจสอบได้ มีโครงการองค์กรที่มีการกำกับดูแลกิจการที่ดี ส่วนใหญ่ก็มีประธานกรรมการเป็นคนละบุคคลกับผู้นำบริษัท มีกรรมการที่ไม่เป็นผู้บริหารมากกว่าร้อยละหกสิบหก อีกทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บริษัทจดทะเบียนก็เข้าร่วมเครือข่าย ต่อต้านทุจริตและคอร์รัปชันในโครงการ Collection Action Coalition รวมทั้งให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการความเสี่ยง อี เอส จี ความเสี่ยงจาก climate change และความเสี่ยงจากคู่ค้ารวมถึง emerging risk ค่ะ เพื่อให้ธุรกิจพร้อมปรับตัวและรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น และส่งผลต่อธุรกิจต่อไปค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์มีบทบาทอย่างมากนะครับในการผลักดันให้ตลาดทุนเร่งพัฒนาและก็ทำให้ผู้ประกอบการตื่นตัวเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ นี่คือรายการเศรษฐกิจ Insight วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามคุณทวีรัตน์ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องดีๆทั่วไทยดีที่จะพาลงใต้ไปล่องแพกินปูดูเขา ชมเกาะรูปหัวใจกันที่ชุมชนบ้านน้ำราบจังหวัดตรัง ชี้ช่องทางทำเงินกับไอเดียสุดล้ำ เปิดฟาร์มเห็ดร้อนเย็นเพิ่มความหลากหลายด้วยจับเงินหมื่น ห้ามพลาดเช้าวันพฤหัสบดีนี้เวลาดี เก้าโมงตรง
ตรวจสอบสภาพอากาศแม่นยำก่อนใคร ลมตะวันออกเข้าใจทุกภัยพิบัติที่เกิดขึ้นรอบโลก รวมถึงเรื่องราวด้านสิ่งแวดล้อมและผลกระทบจากภาวะโลกร้อน ใน ที เอ็น เอ็น Earth เข้าใจอากาศเข้าใจโลก ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ข่าวเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีและข่าวค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision เจ็ดเจ็ดเจ็ด
รวบรวมองค์ความรู้เกษตรสมัยใหม่ ใช้นวัตกรรมต่อยอดความสำเร็จ ตอบโจทย์เกษตรกรยุคดิจิทัล ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ทางเลือกและโอกาสของคนรุ่นใหม่ สร้างความยั่งยืนให้เกษตรกรไทย ติดตามได้ในรายการเกษตรนิวเจน ทุกวันเสาร์เวลาดี สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด
สมบัติล้ำค่า
ภาพส่วนอูย่งซือเจียนที่ไทเปถูกขโมยไปเมื่อคืนนี้
ที่ใครต่างก็แย่งชิง
ภาพเซิงซันที่อยู่หางโจวจะเป็นเป้าหมายต่อไปของพวกมัน
แต่หากคิดอยากครอบครอง
อะไรที่ผมต้องการ ใครก็แตะต้องไม่ได้
ก็ต้องลองดูกันสักตั้ง พบหลิวเต๋อหัว กับภารกิจสุดระทึก
ลงมือโดยพลการ รู้ไหมผลจะเป็นยังไง
ไม่มีเวลาแล้วเอาภาพกลับมาสำคัญกว่า
คนคมล่าคมสวิช วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม ยี่สิบนาฬิกาทาง True Chinese Sport True Vision ช่อง หนึ่งสี่ศูนย์ และ สองสองห้า ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สาม หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ